จะมีด้านหน้า สี่ ตำแหน่ง ด้านท้าย หก ตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นของทาง C-HR เนี่ยจะมีด้านหน้า ด้านท้าย แล้วก็ที่มุมกันชนทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะครับ คุณผู้ชมครับ เราได้ทำคลิปเปรียบเทียบสเปคราคาของ Mazda CX สามสิบ และ Toyota C-HR ในตัวเริ่มต้นไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาจับคู่เปรียบเทียบกันระหว่างตัวท็อปของทั้งสองค่ายครับ ไปดูกันว่า Mazda CX สามสิบ SKYACTIV-G สองจุดศูนย์ SP ตัวท็อปของเขาในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid High หรือ เอช วี High นะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แตกต่างกันอยู่ สี่หมื่น บาทนะครับ ทั้งคู่จะจัดเต็มมาอย่างไรบ้างไปชมกันเลยครับ หนึ่ง มิติตัวรถ Mazda CX สามสิบ โดยรวมแล้วเนี่ยจะมีความยาวมากกว่า C-HR อยู่ สามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีระยะสูงจากพื้นมากกว่าอยู่ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร นั่นหมายความว่าเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ จะลุยน้ำท่วมลุยทางวิบากได้มากกว่า C-HR อยู่นิดหน่อยนะครับ สอง เครื่องยนต์ Mazda CX สามสิบ ตัว SP ก็ยังใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันอยู่นะครับ จะเป็นตัวเบนซิน สองจุดศูนย์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซีซี มีอัตราสิ้นเปลืองที่ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Skyactiv Drive พร้อมกับ Manual Mode นะครับ ส่วนทาง C-HR ตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid นะครับ เพราะฉะนั้นระบบของเขาก็จะประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัวนี้จะมีขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่ สูบ สิบหก วาล์ว กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที และมีมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร แรงดันไฟ หกร้อย โวลต์ กำลังสูงสุด เจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่มีแรงดันไฟฟ้า สองร้อยหนึ่งจุดหก โวลต์ ยี่สิบหก โมดูล หกร้อย หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซลล์นะครับ มีความจุไฟฟ้า หกจุดห้า แอมแปร์ชั่วโมงครับ เครื่องยนต์เบนซิน และก็มอเตอร์ไฟฟ้าคู่นี้จะให้กำลังรวมกันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ สำหรับเจ้า Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid High จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที พร้อม Shift Lock ถังน้ำมันจะมีความจุอยู่ สี่สิบสาม ลิตร รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ จุดเด่นของเขาคืออัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนั่นเองนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนี่มาจาก Eco Sticker นะครับ ถ้ามองเครื่องยนต์กันที่ความแรงก็คงต้องมองกันที่ ซี เอ็กซ์ สามสิบ แต่ถ้ามองเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองมองที่ความประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ต้องหันมาคบกับไฮบริดของเจ้า C-HR นั่นเองนะครับ สาม ระบบช่วงล่าง ซี เอ็กซ์ สามสิบ จะมากับช่วงล่างหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ ช่วงล่างหลังเป็น Torsion Beam เบรกหน้าจะเป็น Disc Brake พร้อมครีบระบายความร้อน ด้านหลังก็จะเป็น Disc Brake มีระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop มีสวิตช์ Drive Selection Sport Mode ให้เล่นนะครับ มีส่วนระบบช่วงล่างของ C-HR Hybrid ตัวนี้ก็จะมากับช่วงล่างหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ช่วงล่างหลังจะเป็นอิสระแบบปีกนกคู่พร้อมเหล็กกันโคลง เบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ มากับพวงมาลัย power ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ในเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ มากับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด ยางอะไหล่ก็จะได้มาเป็นยางอะไหล่เลยนะครับ ที หนึ่งสามห้า แปดสิบ ดี สิบเจ็ด ส่วนล้อและยางของเจ้า C-HR ก็จะเป็นล้ออัลลอย ทูโทนขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มากับยาง สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ก็จะได้ชุดปะซ่อมยางฉุกเฉินมานะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ยางอะไหล่ สี่ ภายนอก ซี เอ็กซ์ สามสิบ เอส พี ภายนอกก็จะมากับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนกระจกหน้าปรับอัตโนมัติ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนกระจกหลัง กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว กระจกหน้าต่างไฟฟ้าปรับขึ้นลงอัตโนมัติทั้งสี่บาน มีสปอยเลอร์หลัง แล้วก็ท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ต พร้อมปลายท่อแบบโครเมียม และส่วนที่มีเฉพาะในตัวท็อปก็คือระบบไฟหน้า แอล อี ดี อัจฉริยะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี Signature นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี Signature หลังคา Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า นี่คือสิ่งที่มีเฉพาะตัวท็อปก็คือตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ เอส พี เท่านั้น มาดูกันที่ภายนอกของทาง C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid High กันนะครับ จะมากับไฟหน้า โปรเจคเตอร์ Full แอล อี ดี ไฟส่องสว่างเวลากลางวันหรือ Daytime Running Light แบบ Light Guiding มีไฟเลี้ยวด้านหน้าเป็น แอล อี ดี Sequential มีไฟตัดหมอกหน้า มีไฟตัดหมอกหลังนะครับ ระบบปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติด้วย ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมกับระบบ Follow Me Home ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี แบบรมดำ ที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี และปรับไฟฟ้าพับเก็บอัตโนมัติ กระจกหน้าต่างไฟฟ้าพร้อมระบบป้องกันการหนีบทั้ง สี่ บาน สปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี เสาอากาศแบบครีบฉลามด้วยนะครับ และตัวที่มีเฉพาะตัวท็อปก็คือไฟส่องสว่างที่กระจกมองข้าง แอล อี ดี เป็น Welcome Lamp นั่นเองนะครับ ห้า ภายใน มาดูกันที่ Mazda CX สามสิบ สองจุดศูนย์ SP ก่อนนะครับ ภายในก็จะมากับเบาะหนังสีดำ เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าปรับ หก ทิศทาง ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งคนขับ สอง ตำแหน่ง เบาะหลังพับได้ หกสิบ สี่สิบ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำตกแต่งด้วยสีเงินที่สวิตช์หัวเกียร์หุ้มหนังสีดำ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีบนกระจกหน้า มาตรวัดความเร็วดิจิตอล ที เอฟ ที แอล ซี ดี พร้อมจอแสดงผลสี เจ็ด นิ้ว พวงมาลัยปรับได้ สี่ ทิศทาง มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Dual Zone พร้อมกับช่องแอร์ผู้โดยสารตอนหลัง ไฟส่องสว่างในรถเป็น แอล อี ดี สาม จุด ไฟอ่านแผนที่แยกซ้ายขวา ไฟในห้องโดยสาร และก็ไฟในห้องเก็บสัมภาระมีมาให้ครบ พนักวางแขนด้านหน้าปรับเลื่อนหน้าหลังได้ พนักวางแขนด้านหลังพร้อมที่วางแก้ว มีช่องจ่ายไฟสำรอง สิบสอง โวลต์ แล้วก็แผ่นปิดสัมภาระด้านท้าย ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า กุญแจรีโมทอัจฉริยะ Smart Keyless Entry แล้วก็ระบบ Push Start ด้วยนะครับ มีระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Hold แล้วก็ระบบสั่งการด้วยเสียง สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็จอแสดงผลการขับขี่บนพวงมาลัย สิ่งที่มีเฉพาะในตัวท็อปก็คือ ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยหรือ Sport Paddle Shift นั่นเอง พร้อมกับกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ ส่วนระบบความบันเทิงจะมาพร้อมกับจอ Wide Screen ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว พร้อมปุ่มควบคุม Center Commander นะครับ รองรับ Apple CarPlay ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี สอง ตำแหน่ง ช่องเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ และส่วนที่มีเฉพาะตัวท็อปก็คือระบบเสียง Bose รอบทิศทางพร้อมลำโพง สิบสอง ตัวนั่นเองครับ ในส่วนของ C H R หนึ่งจุดแปด Hybrid High เบาะจะเป็นหนังและวัสดุสังเคราะห์ เบาะนั่งคนขับปรับด้วยมือ หก ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยมือ สี่ ทิศทาง เบาะนั่งด้านหลังแยกพับ สี่สิบ หกสิบ ได้ พวงมาลัยและฐานเกียร์หุ้มหนัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติปรับอิสระแยกซ้ายขวา ปุ่มปรับดันหลังไฟฟ้าด้านคนขับ มีไฟส่องสว่างหรือ Ambient Light ที่บริเวณประตูหน้าแล้วก็ที่วางแก้วนะครับ เพิ่มความสวยงาม ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า แผงกั้นสัมภาระด้านท้าย จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็จอแสดงข้อมูลการขับขี่บนพวงมาลัยมาให้ มีระบบสตาร์ทอัจฉริยะหรือ Push Start มี Smart Entry นะครับ มีระบบเบรกมือไฟฟ้า มีระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติหรือ Auto Brake Hold มาให้ แล้วก็มีระบบ อี วี Mode Sport Mode และ Eco Mode ให้เลือกครับ สิ่งที่มีเฉพาะตัวท็อปก็คือกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ และระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสาร เครื่องเสียงจะมากับหน้าจอเครื่องเสียงสัมผัส ทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว เครื่องเสียงวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม ดี วี ดี มาครบ พร้อมกับช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ Micro เอส ดี Card Bluetooth ลำโพง หก ตำแหน่ง พร้อมกับระบบ T-Connect Telematics แล้วก็สิ่งที่มีเฉพาะตัวท็อปก็คือระบบนำทาง Navigator นั่นเองนะครับ มีเฉพาะรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid High เท่านั้น หก ระบบความปลอดภัย มาดูสิ่งที่มีเหมือนกันก่อนนะครับ ก็คือกุญแจนิรภัย สัญญาณการขโมย ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ จุดยึดเบาะนั่ง ไอโซฟิก กล้องมองหลัง นี่คือสิ่งที่มีเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ และสิ่งที่เรียกชื่อต่างกันก็เริ่มจากระบบควบคุมการทรงตัวของทาง Mazda จะเรียกว่า ดี เอส บี ส่วน Toyota จะเป็น วี เอส ซี นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบออกตัวบนทางลาดชัน เซ็นเซอร์กะระยะ ตรงนี้ทาง Mazda จะมีด้านหน้า สี่ ตำแหน่ง ด้านท้าย หก ตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นของทาง C H R เนี่ยจะมีด้านหน้า ด้านท้าย แล้วก็ที่มุมกันชนทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ตัวหนังสือสีแดงเป็นระบบความปลอดภัยที่มีเฉพาะในตัวท็อป จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็นระบบแปรผันแล้ว ของทาง Mazda ยังมีระบบควบคุมความเร็วตามรถคันหน้ามาให้ด้วยนะครับ ระบบเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนจะมีความแตกต่างกันก็คือว่าถ้าเป็นของ Mazda จะแยกเป็นระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู เอส แล้วก็เป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เอ เอส นะครับ แต่ถ้าทางของ Toyota C H R หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงอัตโนมัติ แอล ดี เอ นั่นเองนะครับ จะมีความแตกต่างกันตรงนี้ ระบบเตือนการชนนะครับของ Mazda ก็จะมีเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าช่วยเบรกอัตโนมัติ Advanced เอส บี เอส ระบบช่วยเบรกและหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลัง เอส บี เอส อาร์ แล้วก็ระบบช่วยหยุดรถเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ในฝั่งของ Toyota C H R ก็จะมีระบบปลอดภัยก่อนการชน พี ซี เอส ส่วนระบบที่ทาง Toyota มีแต่ทาง Mazda ไม่มีก็คือระบบแจ้งเตือนลมยางนั่นเองนะครับ และระบบที่ทาง Mazda มีแต่ Toyota ไม่มีก็คือระบบแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทาง แล้วก็ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเตือนอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน นี่คือข้อมูลทั้งหมดของตัวท็อปของทั้งสองค่ายนะครับ คือ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ สองจุดศูนย์ เอส พี และ Toyota C H R หนึ่งจุดแปด Hybrid High ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เราเปรียบเทียบรถคู่ไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ